เธอเป็นอะไรป่ะเนี่ย มีอะไรป่ะคะ
เปล่า
<laughs> มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับ แค่อ้อนเฉยๆครับ
ทำอะไรผิดมาปะเนี่ย หืมเด็กดื้อ ไปซนที่ไหนมาอีกอะ
ไม่ได้ซนซะหน่อย แค่เอาอันนี้มาให้เฉยเอง
เฮ้ย นี่มัน sea salt caramel truffle เธอรู้ได้ไงอะว่าเราอยากกินอยู่อะ
ก็เคยเห็นซื้อไงครับ ก็เลยรู้ว่าชอบ มีครั้งหนึ่งไปซื้อแล้วหมดเนี่ยบ่นไม่หยุดเลย บอกให้ซื้อยี่ห้ออื่นก็ไม่ยอม
เธอรู้ไหม เธอเนี่ย น่ารักที่สุดเลยอะ <laughs> คงอยากกินเลยอะ อืม โอเค พอใจยัง
ครับ ในวันที่แย่ เธอก็อยู่กับเขาตลอดเลย ขอบคุณนะครับ
อืม
เอ้า วันนี้เป็นไง เหนื่อยไหม เขานวดให้ดีกว่ามา
เมื่อยๆอยู่เหมือนกัน
ไหนเมื่อยตรงไหนครับ
เมื่อยตรงนี้ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยอ่ะ
นี่ต้องเริ่มตรงไหนก่อนเนี่ย เป็น ตรงนี้ ตรง นี้ หรือว่า ตรงนี้ดีครับ
เธอ ตรงนี้แล้วกัน น่าจะดีกว่านะคะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย
แล้วใครเขานวดนอกเสื้อกันล่ะ
เฮ้ย
ข้างในแล้วเหรอ
ครับ ใช้ถอดเลยเหรอ
เป็นเขาถอดให้ดีกว่า
เอ้ย
อะไรเรามองอะไรแล้ว
เดี๋ยวทนไม่ไหวแล้วนะ
อืมทนอะไรไม่ไหวครับ
เราเนี่ยนะ ดื้อของจริงเลย
ก็ดื้อให้กับเธอไหม
เรารู้ใช่ไหมว่าเด็กดื้อ ต้องโดนอะไร
ไม่รู้อ่ะ ทำให้ดูหน่อยดิ